เห็นไหมครับเราปล่อยรถไปตามร่องเลยนะครับถ้าร่องสวยๆนี่สบายเลย นี่ครับวันนี้เราใช้ใบใบพรวนนะครับใบพรวน คือใบพรวนมันจะตีละเอียดนะครับเรายังไม่ได้ใช้ใบสาดร่องนะครับถ้าใช้สาดร่องมันจะเป็นภูร่องกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เขาก็มีอุปกรณ์มาให้เราเพียบเลยนะครับ ของบริษัทโกลเด้นฮอร์นนะครับโกลเด้นฮอร์นนะครับของเกษตรพอดีครับเกษตรพอดี เห็นไหมครับเราปล่อยรถไปตามร่องเลยนะครับถ้าร่องสวยๆนี่สบายเลย เดี๋ยวมันจะเก็บวัชพืชนะครับในร่องหมดเลยนะครับเก็บวัชพืชนะครับ อันไหนที่มันเกินมามันก็ยังมีส่วนส่วนนั่นอยู่เดี๋ยวเราใช้ใบสาดที่หลังนะครับเดี๋ยวเราใช้ใบสาดที่หลัง เราใช้ใบสาดตามนะครับ ใบสาดตามกบวัชพืชนะครับเดินตามอย่างเดียวนะครับเดินตามอย่างเดียว พอดีร่องผมมันคดหน่อยนะครับ ร่องผมมันคดหน่อยมันก็เลย มันก็เลยต้องคอยขยับบ่อยๆนะครับปกติจะต้องเดินตามแบบนี้เลยนะครับเดินตามมันทำงาน ไปได้สวยมากเลยนะครับไปได้สวยมากครับ อย่างน้อยก็ลดยาเรานะครับเรามาใช้ตัวนี้พรวนแทน เห็นไหมครับ จะตีนะครับวัชพืชนี่กระเด็นออกมาหมดนะครับ คุ้มนะครับคุ้มซื้อมาแล้วคุ้มเลยผมว่าคุ้มมากๆ โอเคครับขอขอบคุณเพียงแค่นี้ครับ